สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีกประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมกันหน่อยดีกว่า ไปกันที่ศึกไทยลีกหนึ่งนัดที่สามมี สาม คู่ เชียงรายยูไนเต็ดแพ้ให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปกระจุยเลยฮะ ศูนย์ห้า ราชบุรีเปิดบ้านถล่ม บีจีปทุมไป สี่หนึ่ง ส่วนแบงคอกเสมอกับอุทัยธานีไป ศูนย์ศูนย์ แต่ละคะแนนล่าสุดตอนนี้อันดับหนึ่งและก็สองเป็นบุรีรัมย์กับการท่าเรือเก็บไป เก้า คะแนนเต็ม อันดับสามนครราชสีมามี เจ็ด คะแนน ในขณะที่โซนท้ายตารางฮะอันดับ สิบห้า แล้วก็ สิบหก เป็นอุทัยมี สอง คะแนน แล้วก็บ๊วยเป็นขอนแก่นที่มี หนึ่ง คะแนนเอง โปรแกรมนัดต่อไปฮะเข้าสู่เกมที่สี่แล้ววันอังคารนี้ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมมี สอง คู่ ลำพูนเจอหนองบัวแล้วก็ท่าเรือพบกับสุโขทัยวันพุธที่ ยี่สิบแปด สิงหาอีก สี่ คู่ อุทัยธานีเปิดบ้านเจอกับนครราชสีมา เมืองทองเปิดบ้านเจอราชบุรี ประจวบพบระยอง แล้วก็ บีจี เจอกับเชียงราย ส่วนวันพฤหัสที่ ยี่สิบเก้า สิงหานครปฐมจะเปิดบ้านเจอแบงคอก แล้วก็ขอนแก่นเปิดบ้านเจอกับทางบุรีรัมย์ ไปต่อกันที่ศึกไทยลีกสองนัดที่สามมี สี่ คู่ โปลิเทโรเปิดบ้านเสมอกับจันทบุรีไป หนึ่งหนึ่ง มหาสารคามยูไนเต็ดก็เอาชนะเชียงใหม่ยูไนเต็ดไป สามหนึ่ง ศรีสะเกษยูไนเต็ดเฉือนเอาชนะอยุธยายูไนเต็ดไป สองหนึ่ง ส่วนเกษตรศาสตร์แพ้ให้กับลำปาง เอฟ ซี ไป ศูนย์สอง ตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้อันดับหนึ่งก็เป็นชลบุรีฮะที่เก็บไป เก้า คะแนนเต็มเลย อันดับสองและก็สามเป็นศรีสะเกษกับแพร่ที่มีทีมละ เจ็ด คะแนน ในขณะที่โซนท้ายตารางอันดับ สิบหก แล้วก็ สิบเจ็ด เป็นจันทบุรีกับเชียงใหม่ยูไนเต็ดที่มีทีมละหนึ่ง ส่วนบ๊วยเป็นสุพรรณที่ยังไม่มีคะแนน โปรแกรมนัดต่อไปของไทยลีกสองเข้าสู่เกมที่สี่แล้ววันศุกร์ที่ สามสิบ สิงหาลำปางจะเปิดบ้านเจอกับบางกอก เอฟ ซี วันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมมี สี่ คู่ จันทบุรีเจอกับนครศรียูไนเต็ด อยุธยาพบโปลิศเทโร พัทยาพบกับมหาสารคาม แล้วก็แพร่เจอกับศรีสะเกษ วันอาทิตย์ที่ หนึ่ง กันยายน เชียงใหม่เปิดบ้านเจอชลบุรี กาญจนบุรีพาวเวอร์พบกับตราด สุพรรณเปิดบ้านเจอเกษตรศาสตร์ แล้วก็สมุทรปราการจะพบกับชัยนาท และส่งท้ายกันไปด้วยผลฟุตบอลเจลีกนัดที่ ยี่สิบแปด วันนี้มี ห้า คู่ อาบิเล็กซ์ นิอิกาตะก็เสมอกับมาคิดะเซเวียไป ศูนย์ศูนย์ จูบิโลอิวาตะแพ้คอนซาโดเล่ซัปโปโรไป ศูนย์สอง วิสเซลโกเบเอาชนะซังอันโทสึไป สองศูนย์ ซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาก็เอาชนะคาชิวะเรโซ สองศูนย์ ส่วนโตเกียวเวอร์ดี้เฉือนเอาชนะคาชิมะแอนเลอร์ไป สองหนึ่ง ตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้อันดับหนึ่งยังเป็นมาคิดะเซเวียที่เก็บไป ห้าสิบสี่ คะแนน อันดับสองซานเฟรเซ่ฮิโรชิมามี ห้าสิบสอง อันดับสามวิสเซลโกเบมี สี่สิบเก้า ในขณะที่โซนท้ายตารางอันดับ สิบแปด จูบิโลอิวาตะมี ยี่สิบแปด อันดับ สิบเก้า ซังงานโทสึมี ยี่สิบสี่ แล้วก็บ๊วยเป็นคอนซาโดเล่ซัปโปโรที่มี ยี่สิบสอง คะแนน โปรแกรมนัดต่อไปก็เข้าสู่เกมที่ ยี่สิบเก้า แล้วนะฮะ วันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมก็จะมีมาคิดะเซเวียเปิดบ้านเจอกับอุรุวะเรดไดมอนด์ ซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาพบกับ เอฟ ซี โตเกียว เซเลโซโอซาก้าเปิดบ้านเจอกับกัมบะโอซาก้า จูบิโลอิวาตะพบกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอส คาชิวะเรโซพบโตเกียวเวอร์ดี้ เกียวโตซังก้าพบกับทางคาชิมะแอนเลอร์ นาโกย่าแกมปัสเอสเจอกับทางอัลบิเล็กซ์ ซังงานโทสึก็จะเปิดบ้านเจอกับโชนันเบลมาเล่ส่วนอาทิตย์ที่ หนึ่ง กันยายนมีอีก สอง คู่ คอนซาโดเล่ซัปโปโรเปิดบ้านเจอกับคาวาซากิฟอนทาเล่ แล้วก็อาวิสปาฟุกุโอกะจะพบกับทางวิสเซลโกเบ